ทุกคนวันนี้เราจะมา Unbox GoPro 11 กันนะคะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่เพิ่งออกต้นเดือนกลางๆเดือนกันยาที่ผ่านมา จะบอกว่าเป็นกล้อง action รุ่นแรกเลย เอ้ยไม่ใช่รุ่นแรกดิ เป็นกล้อง action ตัวแรกที่มีเลยนะคะ วันนี้เราจะมา unbox ดูว่า เป็นยังไงบ้าง อันนี้เราก็จะมาแกะเลยดีกว่านะ เริ่มกันเลยแกะนะคะ ตื่นเต้นตื่นเต้น พอมันเสียเงินแล้วมันจะตื่นเต้นก็อย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมา แกะกล่องแล้ว unbox กันเลย ตื่นเต้นนะ มันก็เหมือนแบบ แกะกล่องป๊อกกี้อ้าว แกะไม่สวยเลย มันก็แบบสวยๆสักหน่อย เหมือนแกะกล่องป๊อกกี้ ขนมป๊อกกี้ แต่ ก็จะไม่ค่อยสวยนิดหน่อยนะ เจอแล้วเราก็จะแกะแล้ว จับสักหน่อย ตัวนี้ก็เป็นกล่อง เหมือนกล่องเคสกันน้ำเลยนะคะ เพราะว่าซิปมันจะ แน่นหนามาก เปิดออกมาแล้ว เปิดออกมานี่ แล้วก็มาใช้อัปเดตก็คือให้เราอัปเดตก่อนใช้งาน GoPro 11 นะคะ คือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้ ตัวนี้ก็จะมีอะไรบ้าง อันนี้เป็นสติกเกอร์ นี่สติกเกอร์ GoPro อันนี้ก็จะมีเป็นอุปกรณ์ที่มีข้างในที่แถมมา ก็คือใช้ไว้ทำอะไรบ้าง วิธีการใช้งานเบื้องต้น นี่ก็เป็นคู่มือ ซึ่งก็เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยค่ะ ภาษาอังกฤษภาษาจีน ญี่ปุ่น เก็บไว้ก่อน แต่มือใหม่ก็ควรจะอ่านไว้นะคะ เพราะว่าการใช้งานเป็นยังไง อย่างเราเนี่ยก็ต้องศึกษาก่อน อันนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ รุ่นใหม่ โอเค ข้างในกล่องก็จะมีสายชาร์จ ซึ่งเป็นหัว Type C โอ้เดี๋ยวนี้สะดวกต้องเป็น Type C หมด สายชาร์จนะคะ แล้วก็มีนี่ไงที่แปะหมวกกันน็อก มีสติกเกอร์แปะหมวกกันน็อก แล้วก็มี สกรูตัวน็อตไว้ขัน ตัวยึดล็อก แล้วอะไรเอ่ย ขนมโก ไม่ใช่ อ๋อโอเค อ๋อมันคือแบตเตอรี่ตัวใหม่เป็นสีขาว ปกติมันจะเป็นสีน้ำเงินอย่างเงี้ย ตรงนี้ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่เขาเรียกว่ารุ่นอะไรนะ Enduro โอเค ที่แบบ จะอึดขึ้นกว่าเดิม มีแบตเตอรี่ มีที่ยึด เอาไว้ ล็อกกับตัวที่ขายึด GoPro อันนี้ก็จะ เสียบเข้าไปข้างใน เสียบเข้าไปข้างตรงนี้โอเคเดี๋ยวไว้ก่อน เราก็มาดูข้างในตัวนี้ก็คือนี่พระเอกของเรา GoPro 11 แกะได้ไหม คือค่อยๆแกะนะเพราะว่า ไม่อยากทำน้องพัง โอเค นี่นะมีสติกเกอร์เดี๋ยวเราก็ดึงออก ตัวนี้ก็เหมือนคำเมื่อกี้ต้องอัปเดตก่อนใช้งาน หน้าตาก็ จะเหมือนตัวก่อนๆ เปลี่ยนตรงที่เป็น 11 ตัวเลขตัวนี้เป็น 11 ตัวนี้ก็เป็นโหมด ตัวนี้เป็นที่ระบายน้ำ ก็คือห้ามงัดหรือแกะออกนะคะ ถ้าอย่างยังอยู่ในประกันประกันก็จะไม่รับเคลม เพราะว่าถือเป็นว่าเราทำอันนี้ไป ตัวนี้ก็เป็นโหมดตัว record ตัวนี้ก็เป็นที่ยึด มาลุ้นก่อน โอเค ตัวนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ที่ใส่แบตเตอรี่ เดี๋ยวลอง เป็นยากเหมือนกันนะ เขาว่างัดแล้วก็ดึง นี่ไง ต้องเสียบแบตเตอรี่ คือแบตเตอรี่ใส่เข้าไปตรงนี้ แล้วก็มี รูชาร์จตรงนี้ แล้วก็ช่องเสียบ USB โอเค โอเค หน้าตาก็มีประมาณนี้
A few moments later.
เสร็จตรงไหน อ๋อถ้าใส่ไม่ผิดก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเราเปิดมามันก็จะใช้ไม่ได้เราต้องอัปเดตตรงนี้ก่อนนะ เป็นไหนละเป็นไหนละ อัปเดต เพราะว่ามันก็จะบอกนี้เดี๋ยวมันก็ลากตรงนี้นะคะ ก็คือมีให้โหลด Apple แล้วก็ Google Play Store ก็คือ วันนี้ก็ไม่มีอะไรก็คือจบ unbox กันแค่นี้ ไว้จะมารีวิวว่าตัวกล้องตัวนี้ ใช้งานเป็นไงบ้างตรงนี้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ